不思議な道を歩き出す二人がいる。いつもそばにいる人の何もかもがわからない。平凡に飽きてるのに未来のことどうするつもり。見えないロマンに惹かれたら月に似たれも浮かんで手探りの朝焼きたならここへおいで目の前にいる。ハート触らせてあげる。私で確かめなよ。あなたのハートも見せて雪の力輝けば
อ๋อโฉยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ยฮะ
เร็วก็ถึงแล้วครับ อดทนอีกครู่เดียวเท่านั้นแหละครับ
ตั้งแต่มาถึงเมืองจีนนี่ได้แต่เดินทั้ง3 วันแล้วนะ ไม่คิดว่าจะอยู่ในภูเขาลึกขนาดนี้เลย ป่านนี้นักฆ่ามังกรดำมันคงจะหนีไปแล้วล่ะ
นี่อยู่หลังเขาลึกขนาดนี้มีหมวยหมวยจริงๆหรือเปล่า
อานันเบเบ้เขาว่าช้างเผือกอยู่ในป่า สาวอยู่ป่าลึกเท่าไหร่ยิ่งสวยมาก แต่อย่าหาเจ้าสาวแล้วก็ฉันว่าแบบนี้มันดีที่สุดเลยละ
ก็หวังว่าเป็นอย่างนั้น
ถ้าหาไม่เจอจริงๆ ความหมีแพนด้าไปเป็นเจ้าสาวก็ยังได้เลยเด้อเด้อ
จะบ้าแล้ว ไอ้บ้า ทุกคนครับเพลงหมูบ้างแล้วครับ อยู่ตรงไหนครับ
เฮ้ยเยอะแยะเลย ใหญ่โตมโหฬาร ทั้งสองสำนักสายตะวันตกอยู่ที่นี่ละสิใช่ไหมเนี่ยฮะเพิ่งหมู่บ้าน
หมวยจ๋า
ไม่ใช่ครับ ที่นี่มีแต่สำนักหลอกไม้ขาวของผมสำนักอื่นกระจายกันอยู่ตามที่ต่างๆ ในเทือกเขาโกลิ10 ปีจึงจะมาพบหน้ากันครั้งหนึ่งในการแข่งประลองยุคของภาคตะวันตกครับ
แข่งอะไรกันนะฮะสู้กันอย่างจริงจังไงเพื่อดูว่าใครจะเก่งกว่ากัน10 ปีแข่งกันครั้งหนึ่งอะนี่หมายความว่ายังไงฮะ
อ๋อฉันเหนื่อยจะตายแล้วนะ พักนอนกันก่อนเถอะนะ
เฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ขอโทษจริงๆนะครับที่ต้องพาคุณมาเหนื่อยก่อนจะเข้าที่พัก อยากให้ทุกคนได้พบกับอาจารย์ใหญ่ก่อนครับ
อาจารย์ใหญ่เหรอ
ครับ ผมจะพาไป
เออ
เช่
เฮ้ยเขาคุยอะไรกันเนี่ยฉันไม่รู้เรื่องเลย
ตอนวิชาบูที่น่ากลัวในสายตะวันตก นี่ฮาวอ่ะ
วักลีค่ะ
นี่หาวห้องห้อง
นี่ฮา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมเป็นหมู่บ้านธรรมดาธรรมดานะ
ถ้าไม่บอกใครจะไปนึกว่าเป็นสำนักกังฟูจริงมะ
น่าอาซึงอคงเนี่ย
<laughs> เอเดกิจินะเขาเป็นซึงอคงน่ะเขาเห็นก็เป็นอย่างนั้น <laughs> ถ้าอย่างนั้นอานาเบเบ้ก็เป็นซัวเจ๋งนะเปโดรก็เป็นพระถังซัมจั๋งคนต่อไป ก็ เป็นปีศาจหมูคือตือโป้ยก่ายงา
แม่ช่างเปรียบเทียบพูดมาก
เฮ้ย นั่นเสียงอะไรอ่ะ นั่นแหละครับเสียงพี่น้องสำนักเรากำลังฝึกต่อสู้มือเปล่ากันอยู่ครับ
ย่าย่า
ย่า ย่า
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 ย่า เฮ้ย เฮ้ย
มีคนมากมายขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ยโอ้
เฮ้ยทาร์จัง ไม่เหมือนที่แกบอกฉันเลยนี่หว่าบัดซบจริง ไหนละมวยสาวงามๆที่บอกว่ามีเยอะแยะนะฮะไหนล่ะฮะอ๋อฉันคอยฉอล่อป้อนอาหารจีนกับเหล้าดีๆหลอกฉันเอาเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมาดีหว่า
อานาเบเบ้ ฉันไม่ได้โกหกนายนะดูโน่นสิเห็นหรือเปล่า เห็น
ว้าวหมวยจ๋าบอกไอ้นี่
สวยๆเห็น
อย่างที่เห็นนั่นแหละครับพี่น้องที่ฝึกวิชาการต่อสู้มีมากมายแต่คนที่เก่งถึงขั้นเข้าแข่งไล่ตอนนี้มีแค่2คนเท่านั้นหนึ่งในสองก็คือ คงนั่งละครับ คงที่กำลังสู้กับศึกสามคงนั่งเขาคืออาจารย์โยครับ
รังสีอำมหิตนัก
ฝึกอะไรพิเศษอยู่อะฮะ
โย
ยอดเลยสะบัดนิ้วเดียวล้ม3คนได้พร้อมกันเลยนะเนี่ย
กำลังภายในละสินะ
คราวนี้ฉันกินรอบวง2เท่านะ
โอ้โหที่แท้เล่นไพ่นกกระจอกกัน
สวัสดีโช กลับมาแล้วเหรอ พวกเขาเป็นนักสู้ที่เธอพามาอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีทางเลือกก็ต้องเอาแล้ว
หืม อีตาคนเนี้ยเป็นตัวแทนที่จะลงแข่งด้วยใช่ไหม หน้าตาหน้าหมันไส้ ท่าทางไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วอีกคนนึงเป็นไงมั่งฮะ
อ๋อยังไม่ได้บอกเลยครับอีกคนนึงก็คือผมเองไงล่ะครับ
แกเหรอเจ้าโช
ใช่แล้วครับ
เอาแล้วนักสู้5 คนก็มาครบแล้วไปหาอาจารย์ใหญ่กันดีกว่านะ
บอกไว้ซะก่อนฉันไม่ลงแข่งขันด้วยหรอกนะ
ปราสาทใหญ่โตเชียว ในที่สุดเราก็จะได้เจออาจารย์ใหญ่แล้วใช่ไหม
ประตูเปิดเองนี่นา
ใช้กำลังภายในแล้วสิ
มันเป็นประตูอัตโนมัติแล้วครับ
โอ้ยเนบโอ้ย
นี่โชคุงอาจารย์ใหญ่นี่เป็นคนแบบไหนกันเหรอ
อาจารย์ใหญ่เป็นทายาทสืบสายเลือดโดยตรงของปรมาจารย์ผู้คิดค้นวิชาหลอกไม้ขาวเป็นเจ้าสำนักรุ่นที่75มีพลังจิตอ่างใจของไล่ระวังหน่อยก็แล้วกันนะครับระวังให้ลีนะครับ
อ่านใจได้ยังงั้นเหรอ โอ้ยน่ากลัวจริงๆเลยนะเนี่ย ฉันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
เรียกอาจารย์ใหญ่ผมพานักสู้3 คนกลับมาเรียกครับ
ขอบใจมาก
อ๋อ
ยิงลีตั้งรับทุกทางทุกคง ว่าเป็นเจ้าสำนักหลอกไม้ขาวล้างตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ชื่อเรงโฮ
ว้าวสวยชะมัดเลย
เจ็บใจจังเลยสวยกว่าฉันตั้งเยอะแน่
ตอนแรกเรื่องจะเป็นตาแก่ท่าทางเหมือนเซียนซะอีกนะเนี่ย โอ้งามหยัดฟ้ามาดินหมวยจ๋า
<laughs> อาคงพวกนี้ตลกจังเลย ทุกท่านอุตส่าห์ลงทางมาครั้งนี้เพื่อความอยู่รอดของสำนักหลอกไม้ขาวทั้งที่ทางจะปฏิเสธคำขอร้องของเราก็ไล่ ว่าจึงขอขอบคุณจากใจจริงเลย
คุณโชเล่าให้ฟังหมดแล้วล่ะครับน้องหมวยจ๋า
อาจารย์เหรอ
อาณาประเภทคนนี้ขอสู้อย่างถวายชีวิตเพื่อคุณเพียงคนเดียว
โอ้หรือมีน้ำใจนักว่าขอบใจอะ
ในที่สุดก็เจอสาวสวยใส่ชุดจีนเข้าแล้วทำแบบนี้จะได้สนิทสนมกับเธอได้ง่ายขึ้นอยากเห็นเธอเวลาใส่ชุดผ่าหน้าผ่าหลังจังเลย
ไอ้หม แต่คู่ต่อสู้ทุกสำนักต่างเก่งกาจยิ่งนักอั๊วไม่คิดจะให้ทั้งสละชีวิตเพื่อสำนักหลอกไม้ขาวดำรงอยู่ไล่ เพราะฉะนั้นเมื่อไรที่รู้สึกว่าเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตกรุณาประกาศถอนตัวไล่โดยไม่ต้องเกรงใจ การแข่งขันจะเริ่มในวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกท่านพักผ่อนนอนหลับให้สบายจะได้หายเหนื่อยจากการเดินทางและพรุ่งนี้เราค่อยมาพบกันใหม่ที่สนามแข่งขันทุกท่าน ฉันรักเธอเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก
เล่นโฮจ๋า
ทาร์จังดึกป่านนี้แล้วโมทำอะไรอยู่อีกอะฮะ
ถ้าไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เคยทำทุกวันฮะมันนอนไม่หลับนะ
อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ สาวอ้อขนาดนั้นนะไม่น่าจะเป็นอาจารย์ใหญ่ได้เลยนะ ดูท่าจะมีเบื้องหลังอะไรสักอย่างแล้ว พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้านะแล้วก็รีบซักเสื้อผ้าให้เสร็จตอนนี้ไปนอนก่อน
ครับ
อาโย
เธอเรียกฉันเหรอ
อาจารย์โยดึกป่านนี้ยังนั่งอยู่อีกเหรอครับ
กำลังคิดอะไรอยู่นิดหน่อยนะ
เรื่องแข่งพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ละ ไม่รู้จริงๆแล้วพวกนั้นมีฝีมือขนาดไหนแถมท่าทางติงตองอีกด้วย ผมจะสู้กับมังกรดำไม่ได้
ไม่แล้วครับผมไม่คิดอย่างนั้นเลย ถึงจะติงต้องแต่พวกเขามีพลังชนิดที่พวกเราไม่มีโดยเฉพาะทาร์จังเขามีพลังมากมายซึ่งเราไม่รู้จักคงจะช่วยเราได้บ้างนะครับไม่ต้องห่วงแล้วครับ
ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีนะ
เราฝากความหวังไว้กับคุงนะทาร์จัง
รอบแรกแข่งกับสำนักชิโยเคนแต่ละคนเก่งไม่แพ้สำนักมังกรดำ เป็นทีมที่เราจะประมาทไม่ได้เลย ทีนี้มากำหนดตัวเข้าแข่งของทีมเราทัพหน้าสุดคืออานาเบเบ้นะเชื่อมือฉันเถอะทัพต่อไปเปโร
ตกลง
กองกลางคือโช
ฮะ
รองแม่ทัพคือทาร์จัง
ครับ
สุดท้ายแม่ทัพคือฉันเองนะ ฟังให้ดี ผมมังกรดำคงกำลังจับตาดูอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งตั้งใจสู้กับชิโยเคนให้เต็มที่อย่าให้โดนหัวเราะเยาะเอานะครับ สรทาร์จังจะต้องใส่ชุดต่อสู้
ให้ใส่ชุดนี้เหรอ
สายตะวันตกถือเรื่องมารยาทเป็นอย่างยิ่งใจขึ้นไปในสภาพเกือบเปลือยอย่างนี้มันน่าเกลียดรู้ไหม
ดูท่าจะทำให้เคลื่อนไหวลำบากฉันใส่แบบเดิมดีกว่านะ
ไม่ต้องพูดมากใส่เข้าไป
ครับ
เกยเกยเกย
โธ่ไม่อยากใส่ถึงขนาดนี้เชียวแล้วเนี่ยฮะ ไม่อยากใส่เลยคนจีนได้เรื่องมากจริงๆเลยอะ
ในฐานะประมุขแห่ง32สำนักสายตะวันตก อัวขอเปิดการแข่งขันประลองยุคในสายตะวันตกครั้งที่51ณบัดนี้ ฮะ
โอ้โห
กล้องทั้งสนาม ไม่ต้องดูก็รู้ทันทีเลยว่าคุณเจนน่ะอยู่ที่ไหน
จะละอายจริงๆเลย
ก็รอบแรกคู่แรกระหว่างสำนักดอกไม้ขาวกับสำนักชิโยเคนขอให้คู่ของแข่งขันทั้งสองฝ่ายก้าวออกมาข้างหน้าเดี๋ยวนี้เข้ามา
ระวังตัวด้วยนะ เอาละสู้ตาย
อย่าประมาทนะคนแรกถ้าแพ้แล้วก็เสียชื่อเสียงหมดเลยนะ
คุณอาเบเบ้พยายามเขานะ ฉันต้องพยายามอยู่แล้วฉันเท่ที่สุดใน5คนนี่นะ อยู่ต่อหน้าอาจารย์ใหญ่ฉันต้องเนียบทุกท่วงท่าสง่าทุกมุมมอง <laughs> โชว์ฟาวสุดๆ <laughs> ผมจะสู้ตายนะครับอาจารย์ใหญ่
ทุกคน พยายามเข้านะ
ขออธิบายกติกาดังนี้ไม่จำกัดเวลาให้สู้กันไปจนกว่าจะสู้ไม่ไหวหรือยอมแพ้ก็ให้อีกฝ่ายชนะไปพอใจไหม
เออ
อุ้ยเริ่มได้
จะบุกท่าไหนก็เข้ามาได้เลย
<laughs>
ฮะอะไรกันเจ้านี่พกอาวุธมาด้วยได้แล้วเนี่ยฮะ
ก็ได้นะสิสำนักชิโยเคนเด่นในเรื่องใช้อาวุธไม่มีใครมือเปล่าหรอกรู้ไหม
แล้วกัน เดี๋ยวกรรมการจะได้ทำผิดกติกามารยาทนะ
เริ่มได้
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
อะไรเบเบ้ เฮ้ย นั่นคือกระบอง5ท่อนเป็นอาวุธที่ยืดได้หดได้อย่างอิสระบางครั้งก็อ่อนได้บางครั้งก็แข็งได้เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ฮะอย่างไอหมอนี่เลย
ทะลึ่งไม่เลือกเวลาเลยนะอาจารย์ ไอ้กลวงเอ้ยใช้อาวุธประหลาดอย่างนี้เอาเปรียบกันนี่หว่า
โย
เฮ้ย เฮ้ย
หลบได้แล้ว
โอ้ยมาเดียบหน้าฉันยืดมาแล้วเห็นหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยดู แน่
ไม่มีหวังเลย
อาจารย์เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยทำให้คุณอานาเบเบ้เปลี่ยนเป็นคนละคนแบบนี้ล่ะ
เจ้าอานาเบเบ้น่ะพอกลายเป็นมหาเศรษฐีก็เสียวิญญาณนักสู้ที่จำเป็นไปซะแล้วนะ ใจไม่ฮึดสู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ทำไมจะต้องตะกายมาเมืองจีนมาเจอเคราะห์ร้ายแบบนี้ด้วย ก็ของสวยๆแท้ๆเลย
คานหนีด้วยล่ะโอ้ยนักสู้อะไรกันนะน่าเกลียด
ไม่พอใจก็มาสู้เองแน่พูดอะไรแล้ว
เล่นซะไม่มีอะซัดให้ตายซะเลยดีกว่ามั้ง เลนเซคาคี เรนคีคาชิน
อันตรายนะระวังตัวให้ลี
อานาเบเบ้ เรนเซคาคีเรนคีคาชิน
โอ้ยโอ้โหไทยทอยโอ้โห เห็นก็ของขาวแท้
ๆเฮกัน ลงไปแบบนี้
ฮะ
ต่อไปใครจะสู้กับฉัน ต่อไปเปโดถึงคิวเธอแล้ว
ฮะถึงเร็วจัง
ใครบังอาจมาก
เฮ้ยไอ้เจ้าเนี่ยเป็นปีศาจหรือไงทั้งที่ฉันกำลังภายในอัดมันแล้ว โอ้โห ประกายไฟในดวงตาเงยเจ้าผีนรก
มั่งละ
โอ้ทีเดียว
รอให้ควันจางก่อนนะครับ เห็นแล้วครับ
ชนะแล้ว
ชัยโย ชัยโย พลิกล็อกจริงๆเลย
เก่งมากอานาเบเบ้ก็อย่างนั้นอย่างนั้นละ
ต่อยแล้วเจ๋งจริงๆเลยนะคุณอานาเบเบ้ ยอดมากเลยสมเป็นนักสู้ที่เก่งที่สุดในแอฟริกา
เฮ้ยพวกแกเป็นใครอ่ะ แล้วนี่มาที่ไหนกันเนี่ยฮะ ฉันกำลังทำอะไรอยู่บอกหน่อยสิ
คุณอาเบเบ้เป็นอะไรไปแล้วเนี่ยสงสัยเป็นพ่อโดนกระบองห้าท่องซักหัวเลยสูญเสียความทรงจำอย่างอ่องๆไปละมั้งครับ
เข้าใจแล้วมันเลยกลับเป็นอานาเบเบ้คนเดิมที่มีวิญญาณนักสู้ตอนนี้อานาเบเบ้น่ะเป็นนักสู้แล้วละ
แกเป็นใคร
ฉันเป็นฉันเองทาจังไง ขนาดฉันน่ะยังจำไม่ได้แล้วเหรอเนี่ย
ไม่ได้หมายถึงแก
จุ๋ย
ฉันหมายถึงคนที่ขโมยสมุดเช็คกับตราลายเซ็นจากกระเป๋าของฉันน่ะอย่าคนข้างหลังนะตาหาก
แหมทีเงี้ยจำได้เหรอ ไม่น่าเลยนะ
ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ทำไมฉันถึงต้องมาโดนซ้อมแบบนี้ช่วยบอกหน่อยสิ ทำไมทำไมและทำไม
อ้าวอานาเบเบ้
เป็นไรไปเหรอทาจัง
โดนกำลังภายในซัดที่จุดสำคัญเขาน่ะสิ ลุกขึ้นมาตีโต้ได้ก็มหัศจรรย์มากเลยทีเดียว เฮ้ย
อานาเบเบ้ทำใจดีๆไว้นะ
เจ็บหนักนะเนี่ย
ผมว่ายาติดมาด้วย นี่เพียบเลยครับ
ของมากมายที่ใส่ไว้ตรงไหนกันเนี่ยงง
แบบนี้สู้ต่อไปก็ไม่ไหวละ
ให้ข้างนอกพักดีกว่าครับ
สำนักดอกไม้ขาว
ฮะ
คนไหนที่แข่งต่อไม่ได้แล้วให้ถอนตัวผู้เข้าแข่งคนนั้นออกไปซะ ช่วยไม่ได้นี่นะ คนแรกถอนตัวคนต่อไปของทั้งสองฝ่ายออกมา
คุณเพโลช่วยไปแข่งหน่อยนะครับ
พยายามเขาหน่อยนะ
ครับ
เริ่มได้ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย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 เอาเลยเลย
เอาเลยเอาเลยสู้เขาสู้เขาเปโดเปโด
สู้เขาอย่างนั้นสู้เขาสู้เขา
เลย อย่างนั้น
เรนเซคาคิเรนคิคาชินเรนเซคาคิเรนคิคาคิน
เริ่มใช้กำลังภายในแล้วเหรอ
อ้าว
ฉันก็ทำได้เหมือนกันคอยดูสิ
โอ้เป็นโรกำลังท่องมนต์อยู่อะ
นี่เขาไปจับมาจากไหนกันเนี่ยฮะ
กินมากไปร่างกายจะอ่อนแอต้องออกกำลังกายทุกวันเหนือใต้ออกตกซ้ายขวาบนล่างกินมากเกินไปร่างกายจะอ่อนแอต้องออกกำลังกายทุกวัน
โอ้ยท่องแบบนั้นมันจะได้อะไรขึ้นมาเล่าเปโดร
เรนเซคาชินเรนคิคาชินยอ ยอ
เปโดหัน
โอ้ยปากครึ่งจมูกครึ่ง
เต็มเต็มครับเต็มเต็ม้
เย
ชนะแล้วชนะ
ชนะแล้วชนะอย่างสวยงา
งานชนะแล้ว
ม ฮะ อ๋อ กล่องพลาสเตอร์ยาลืมมาออกอะ ถ้าไม่มีไอ้นี่แล้วก็อกฉันต้องไปดูโบตายไปแล้วแน่เลย
นึกแล้วชนะแบบฟลุกอ่ะ
หอ
ต่อไปคนที่สามของชิโยเคนออกมา
สู้คนต่อไปจะไม่มีการชนะโดยบังเอิญแบบนี้อีกแล้ว ฮะโอ้ยเจ้านี่ไม่ได้เอาอาวุธมานี่นะ
คู่ต่อสู้แบบนี้ยิ่งต้องระวังให้มากหน่อยถูกแล้วฉลาดสมชื่อทาร์จัง ดูสิขนทั่วร่างของเจ้านั่นน่ะ พอเดินลมปราณมันจะตั้งแข็งเหมือนกับเข็ม เปโดระวังหน่อยนะ ขนของมันทิ่มเข้ามาเจ็บจะบอกใครเลยมันต้องขนแม่นนะรู้มาแบบเนี้ย ฉันไม่ได้ว่าอย่างนั้น เริ่มได้ เรนเซคาคิเรนคิคาชิน
ท่องมนต์อีกแล้วฉันจะต่อยก่อนที่มันจะท่องมนต์จบ
แย่แล้วจะได้ใช้วิชายิงกระสุน อะยะ
เฮ้ย
อะไรของมันน่ะ กระสุนนิ้วมือไงล่ะ วิชานี้อาจารย์โยก็ไม่รู้จักเหรอรู้สิ
กังฟูมีวิชาเร่งลับแขนงหนึ่งเรียกว่านิ้วมือกระสุนไฟเขาว่านิ้วที่แข็งแรงมากๆสามารถดีดกระสุนเหล็กให้ทะลุไหม้เนื้อแข็งห้าแห่งไล่ทีเดียวเชียวนะครับ
เปโดร แกน่ะไม่มีทางหลบหรอกตายซะเถอะโย่ ชนะแล้ว
แพ้ยังหลุดลุ่ยเลย
ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งละ โชว์ดูเหมือนอนาคตของเธอจะมืดมนซะแล้วนะ
มันก็ไม่เชิงนะครับ คุงอานาเบเบ้กับคุงเปโดพยายามอย่างมากที่สุดแล้ว ถึงจะแพ้แต่ระหว่างการแข่งก็ทำให้เรารู้อะไรมากยิ่งขึ้น
เปโดรทำใจดีๆวะ
อาจารย์ ผมหาจุดอ่อนของมันได้อย่างหนึ่งแล้ว ถ้าอาจารย์ขึ้นไปสู้แล้วก็ เอาไอ้นี่ขึ้นไปใช้นะ
แม่เหล็กเหรอ
รู้แค่นี้อย่าเพิ่งพอใจนะ
คุงอานาเบเบ้คุงเปโล อ้วผิดเองที่ขอให้พวกคุงแข่งกับนักบูกำลังภายในสายตะวันตกเลยโปรดยกโทษให้อ้วด้วย
ต่อไป คนที่สามสำนักดอกไม้ขาวออกมา
ครับ
ช่วยหน่อยนะโช
โชคงสู้ตายนะอย่าหักโหมนะจ๊ะ
โชคุงนี่อย่าลืมของอย่างหนึ่งนะ
ฮะ
เอานี่ไปใช้ด้วยนี่แม่เหล็กอ้าว
ว่าไม่ต้องใช้หรอก
いつか子供の頃見えてた神様も消え派手な色でごまかしていた夢もドレスもそんな私の心の中の白い花に愛を注いだあなたやっと会えたね。貫いたあの寂しさ、この日のための私のララバイ、終わらないこの星空、過去の足跡すっと消えてく不思議な道を歩き出す。